เรื่องเสียงนั้นคือใคร คืนนั้น เสียงกระซิบที่ลอยมากับลม ขอบใจที่กลัวน้อยกว่าคนอื่น ยังคงดังก้องอยู่ในใจหลวงพี่นิรันดร์แม้รุ่งสางจะมาถึง ท่านนั่งสงบหลับตาแน่นแต่ในหัวภาพรอยเท้าวนรอบกลดอย่างชัดเจน ใครกันแน่ที่เดินรอบกลดทั้งคืนโดยที่ไม่ปรากฏร่าง หลังฉันจังหัน หลวงพี่จึงตัดสินใจเดินสำรวจรอบวัดร้าง เถาวัลย์ปกคลุมซากเจดีย์และอุโบสถพังๆ เหลือเพียงฐานหิน แต่สิ่งที่ทำให้ท่านหยุดคือ พระพุทธรูปหักครึ่งองค์ เบื้องหน้ามีโกศปูนเก่าๆ สีดำแตกหักครึ่ง ฝังอยู่ใต้เถ้าธูปแห้ง ท่านจึงลองนั่งสมาธิตรงนั้น พร้อมจิตอธิษฐาน แล้วเสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้ง กระผมเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ แต่ลูกศิษย์หันหลังให้ กระผมโดนลืมและถูกทิ้งไว้ให้ตายอย่างเดียวดาย ดวงวิญญาณของพระชรารูปนั้นยังวนเวียนอยู่ รอคนที่ไม่กลัวและพร้อมจะฟัง คืนที่หลวงพี่มาปักกลด ท่านกลายเป็นคนแรกในรอบ สามสิบ ปี ที่ได้ยินหลวงตาอรุณพูดตายอย่างเงียบงันในวันฝนตก หลวงพี่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้หลวงตา จากนั้นเสียงฝีเท้าก็หายไปตลอดกาล แต่บางคืน ถ้าคุณปักกลดกลางวัดร้างนั้น คุณอาจได้ยินเสียงบางอย่าง ขอบใจที่ไม่ลืมข้า